ฮัลโหลโจโจสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมใส่เสื้อหนาวมา จะ นี่เป็น Assassin Lover นะครับ เอ้ย Assassin's Creed ผู้ผิด ก็สีแบบนี้ก็จะเอาเป็นแบบว่าตัวขาวนะครับ ส่วนถ้าสีดำแบบ เสื้อหนาวอีกตัวหนึ่งของผมก็ จะเอาเป็นอีกแบบหนึ่ง ท่านจะได้ยินเพื่อนผมคุยกันหรือเปล่านะ คุยซะดังเลย ถ้าผมใส่ชุดแบบนี้ก็คือแบบว่าคลิปหน้าก็อาจจะ แอด cast เกมดีๆหน่อยนะครับ ใช่ครับ cast เกมดีๆ ก็ต้องขออภัยกับ คลิป ที่3ด้วยนะครับ ขออภัยกับคลิปแนะนำตัวคลิปที่3นะครับ นี่ก็คลิปที่4แล้วเราก็จะมารีวิว คลิปที่3กันด้วย แล้วก็ต้องขออภัยกับ อะไรนะ คลิปที่มันแหลกๆนะครับ อย่างเช่น Minecraft เป็นต้น ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะ Assassin Lover นะครับ อาจจะเขียน Assassin เอ้ย อาจจะ cast Assassin Lover ครับใช่ละใช่ละ อาจจะ cast นะครับ ก็จะ cast ต่อให้จบอ่ะ อยาก cast ต่ออ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวคลิปที่3ก็คือแบบว่าผมไม่ได้สร้างหนังหรอกจะอยากให้พวกสตูดิโอเขาสร้างนะครับ สตูดิโอที่สร้าง Index อ่ะ หรือสตูดิโอฮอลลีวูดอะไรก็แต่อะ แต่ขอให้เป็นหนังฝรั่งเถอะ ให้สร้างในกูอินเด็กมาสักเรื่องนึง สักตอนนึงก็ยังดี แล้วถ้าเรตติ้งพุ่งกระฉูดนี่ เขาก็คงจะสร้างต่อนะครับ สร้างมาสักซีซั่นหนึ่งอ่ะ ก็ไปคอมเมนต์กันนะครับ ว่า เอ๊ะพี่ๆ สร้างเนโกะอินเด็กให้หน่อย สร้างการ์ตูนเนโกะอินเด็กให้หน่อย แล้วก็อธิบายเรื่องเนโกะไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมมันเป็นคนมัน ไม่เก่งอ่ะ พิมพ์ไม่เก่งอ่ะ โอเค ผมเลยขอให้พวกทุกท่านช่วย กว่าจะพิมพ์ได้คงเสร็จคงเป็นวันเป็นชั่วโมงครับ ก็วันนี้ก็มี มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ก็คำใดวาจาใดพูดไม่ใช่ไม่ดีขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมจะกดติดตาม กดไลค์และกด Subscribe เล็กๆน้อยๆ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ ชนหมัดหน่อย